3 2 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณหมี
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
24 เดือน 7 นะครับผม
ครับ
วันนี้ จัดการให้อีกหนึ่งคันนะครับ NLR เห็นหากันมาเยอะลิฟท้าย
โอ้โห
นะครับลิฟท้ายลิฟท้ายอะไรพวกนี้
ตู้ใหญ่ตู้ยาว
ตู้สูงตู้ใหญ่ตู้ยาวแล้วก็ ปีใหม่ๆ ฟรีดาวน์โอ้สเปคเรื่องมากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ
อ้าวแต่มีนะครับแต่มีคันนี้ปี 18 ปี 18 ตู้ขนาดเป็นไงคุณเหม
ยาวไม่ถึงกับยาวมากเพราะว่า3 เมตร 20วัดในก็พอดี
สูง
สูง2 เมตร 20
กว้าง
เมตร 80มาตรฐาน
ลิฟท้าย1 ตัน
โอ้โห
นะครับลิฟท้าย1 ตันปี 18 ผมเปิดราคาขายก่อนเลย
2561
625,000 พอ
โอ้โห
นะครับผมรถวิ่ง 200,000 กว่าโลนะครับผม
203,000ครับ
625,000 บาทราคานี้ถ้าเงินสดผมโอนให้เลย
ครับ
ขับส่งให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เข้าศูนย์ให้เรียบร้อย
ครับ
นะครับผมป้ายเล็กไม่ติดเวลานะป้ายสวยด้วย414เอาไปเลย
เอาไปเลย
นะครับผม รถหัวเป็นไงคุณหมี
เดิมไม่เคยทำสี
ไม่เคยทำสีด้วยนะไม่ใช่ว่าถูกแต่ว่า
ครับ
คุณภาพไม่ดีนะโหกระจกเดิมเลยนะ
ครับ
ภาษีปี
68ครับ
68นะครับผม รถสวยงามรถพร้อมใช้นะครับผมปีใหม่ด้วยฟรีดาวได้เลย
ในปีใหม่ ได้เลยครับเครดิตท่านดีๆมาเลย
นะครับผ่อนเดือน 13,000 กว่า60 งวด นะครับผมสบายๆนะครับพี่ๆท่านใดซื้อสดต่อรองราคาผมยินดี
5 ปี ครับ
แอร์เย็น
โอ้โห
วิทยุพวงมาลัย
ครบ
power
ครับ
ภายในไม่ขาดไม่โทรมนะครับผมตู้เตอร์ดี
เบาะ ตึงๆ ใช่ฮะ
ลิฟต์ใช้งานได้ปกติถูกไหมคุณหมีกระทะผ่าใช่ปะ
ปกติครับ กระทะผ่าครับ
กระทะผ่า
เม็ดแต่ยางอะไรจะเป็นกระทะผ่าเลย
5 เส้นเลย
ใช่ฮะ
นะครับยางมิชลินนะครับผม ถูกก็รีบซื้อ
ครับ
นะครับผมถ้าเกิดไปหมดแล้วก็จะมาบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้นะครับไม่มีก็ไม่ได้นะผมบอกได้เลยนะ ราคาดี
ครับ
ราคาโดน แล้วก็พร้อมส่งทั่วประเทศ
ใช่ฮะ
เปลี่ยนถ่ายของเหลวเข้าศูนย์การันตีรถไม่มีชน
ครับปกติ
ส่งได้ทั่วประเทศไม่มีชนไม่เคยทำสีอะ
เดิมๆครับ
นะครับผมไม่ต้องถามเรื่องชนไม่ชนไม่เคยทำสีนะครับผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้สั้นหน่อยเดี๋ยวอินเสิร์ตเป็นรูปเอาแทน
ครับ
นะครับผมพอดีฝนจะตก
สนใจ ก็
นะครับผม
มาดูรถได้ที่บางบัวทอง
มาดูรถได้ที่บางบัวทองเบอร์ไลน์ผมขึ้นไปให้หมด
ครับ ใช่ขึ้นให้เรียบร้อยราคาปี
นะครับผม ราคาปีผมขึ้นไปให้หมดนะครับท่านใดที่หาปีใหม่ๆไม่น้อยๆ
ครับ
ไม่น้อยไว้คันนี้ 200,000 กว่าโล
ครับแต่
แต่ปีใหม่
ฟรีดาวได้
ราคาดี
ใช่ฮะ
นะครับผมราคาดีถ้าเกิดไม่หลักหมื่นก็ต้องเกือบ
ใช่ 70ออกก็มีครับธรรมดา
70 นะครับผม 70อ นะครับคันนี้ ปีใหม่ใหม่200,000 กว่าโลก็ยังใช้ได้อีกนาน
โอ้อีกเยอะครับ
ยังใช้ได้อีกนานครับยังใช้ได้อีกนานยังใช้หาเงินได้กันอีกเป็นล้านนะครับผมแล้วก็ข้อดีของคันนี้คือมีลิฟต์ท้ายให้ด้วย
ใช่ฮะ
ก็เป็นของแถมไป
ครับ
ลิฟต์ท้ายตัวหนึ่งก็จะแสนแล้วมั้ง
ครับ
นะครับผมรถก็เหลือ500,000 กว่าบาทเอง
อืม
นะครับผมตู้ก็ดีนะครับยางเยิงก็ดีเอานะครับราคาก็ท่านใดสนใจก็โทรได้เลยนะครับผม
ครับ เบอร์ขึ้นให้เรียบร้อย
ราคาเงินสดก็อาจจะได้สักนิดสักหน่อยนะครับผมจัดไฟแนนซ์ก็ขอตรงนี้แล้วกันไม่แพงแล้ว
ครับ
นะครับผมราคาเราก็ จริงๆเราก็มาขายราคาใหม่ๆตลอดนะเราไม่เคยขายราคาที่แบบราคาเดิมนะเราซื้อได้ราคาดีเราก็มาขายให้พี่ๆราคาดีนะครับผมแต่กำไรมันก็ต้องมีแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะซื้อถูกๆแล้วก็มาขายแพงๆ
ใช่ฮะ อย่างนั้นก็ไม่
เราก็ซื้อได้ราคารถอย่างเงี้ยเราซื้อได้ราคาดีเราก็มาขายได้ราคาที่ดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถูกไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงถูก
ใช่แพง
มาดูได้นะครับรถอยู่บางบัวทองไม่เดิมตรงไหนมาว่ากัน
ครับ
นะครับผมคัสซีมีผุหรือมีแดงเนี่ยจ่ายเงินค่าน้ำมันกลับบ้านไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นรถผมชัดเจนแน่นอนขอบคุณพี่ๆทุกท่านขอบคุณพี่ที่เชียงรายขอบคุณพี่ที่วันนี้มาจากลาดพร้าว
ครับ ครับผม
มาวางมัดจำนะครับผมก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวทำรถเสร็จก็พร้อมส่งกันทุกคัน
ครับ
นะครับผมสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม พี่ๆท่านใดที่ดูเนี่ยขอฝากติดตามหน่อย
กดติดตาม
นะครับผมแล้วเราจะมีไลฟ์สดให้ด้วย
ครับ
เราจะมีไลฟ์สดให้
อาจจะทุกวันอาทิตย์อย่างเงี้ย
ทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์ที่2และ 4ของเดือนก่อนณวันนี้แต่ถ้าพี่ๆบอกว่าชอบเดี๋ยวผมจะจัดให้ทุกอาทิตย์เลย
<laughs> นะ ใช่ ครับ หมายความว่ากลางเดือนกะก่อนสิ้นเดือนอะไรเงี้ย
นะครับ ก็คืออาทิตย์ที่2ของเดือนกับอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเราจะไลฟ์สดให้ช่วงประมาณ
ใช่ครับ ครับ
4-5 โมงเย็นของวันอาทิตย์
ครับ
นะครับผมท่านใดสนใจก็ไปรอดูตรงนั้นอาจจะมีราคาดีๆแล้วก็สอบถามกันได้เลยจุ๊บจับจุ๊บจับนะครับเราก็จะพยายามอัปเดตรถทั้งหมดที่มี
โดนใจ ครับ
ที่จอดอยู่ที่เต็นท์ที่ขายได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ